ครับอย่างเมื่อกี้นี้เรากั้นเทปไปแล้วเนี่ย <coughs> เราจะทำบรรยากาศโดยบรรยากาศของเราเนี่ยมันจะมีทั้ง โทนสีส้ม นะผมใช้พู่กันเฮกนะ ผมใช้พู่กันเฮก อันนี้เสร็จปุ๊บเราเดิมเนี่ยเราต้องเบรกมืออย่างนี้ใช่ไหมพอเจอวัตถุปุ๊บพอเบรกมือปุ๊บตามร่องตามอะไรไม่เข้าอันเนี้ยมันเข้าไปได้เลย นะมันเข้าไปได้เลยครับ แล้วก็ ความเป็น เนื้อสีอ่ะมันจะไม่เยอะเพราะว่า ตอนนี้เราใช้เป็นสีน้ำถูกต้องไหมครับ สีที่มาบางๆสีที่เราจะเชื่อมต่อ ไปด้านนี้ก็คือสีเหลืองใช่ไหมครับฉะนั้นก่อนที่จะ สิ้นสุดสีส้มเนี่ยเราต้องเอาเหลืองเนี่ยมาเชื่อมต่อก่อน นะพอเรากั้นปุ๊บเราก็สบายใจ นะจริงๆแล้วแตะน้ำไว้ก่อนนะแตะน้ำไว้ก่อนดี แล้วกลับ ตอนนี้ ได้พื้นที่นะเสร็จปุ๊บพอเราแตะอย่างนี้ปุ๊บ ถ้ามันยังไม่เคลียร์เราก็แตะน้ำฮะเอาพู่กันนี้นะฮะพู่กันนี้แตะน้ำ แล้วก็เดิน อย่าสะบัดนะเห็นไหมตอนนี้สีมันยังไม่ค่อยเชื่อมใช่ไหมเราก็เดินเหลืองมาเสร็จปุ๊บ ก็เดินส้มกลับไป นะดูมันจะไม่แบบ ทิ้งกันแบบเด็ดขาด จะเป็นแบบงานแบบนั้น นั้น ตัวนี้เราอยากจะให้ชัดๆความเป็นส้มเราก็ใส่แดงเข้าไป เห็นไหมเราไม่ต้องเบรกมือเลยเพราะว่าเรามีอะไรเรามีตัวกั้น แต่บางคนนี่เขาก็จะใช้ กาวกั้นเนาะ แต่เราบอกว่าเฮ้ย เราลองใช้เทปกั้นดูซิเป็นไง เห็นไหมอันนี้ยังไม่ถึงเห็นไหม เราก็เข้าไปหน่อยนึง แล้วอย่างที่เล่าให้ฟังบอกว่า พู่กันเนี่ยพอสีมันเข้าไปไม่ถึงเราก็ใช้พู่กันอันนี้แทรกเห็นไหมเห็นร่องนี้ไหมครับขาวๆเห็นไหม นะครับ แทรก นี่ดูนี่ อันนี้เป็นเหลืองอันนี้เป็นเหลืองขอโทษที เป็นเหลือง ตัวนี้ดูว่าปาดขึ้นมาอย่างนี้ได้นี่ พู่กันอันนี้ปาดขึ้นมาอย่างนี้ได้เสร็จปุ๊บจะ ส้มแล้วก็ปาดอย่างนี้นะ ฮะใช้ได้อันนี้พู่กัน หางม้าแล้วก็พู่กันเฮกทำงานร่วมกันแต่เวลาเราจะแตะ เราก็ไปแตะพวกนี้ แตะในส่วนที่เราเข้าไม่ถึง ในส่วนที่เราเข้าไม่ถึง นะอันนี้สวนขึ้นมานิดนึงได้ นะครับก็รอให้มันแห้ง แล้วเราค่อยเอา เอากระดาษกาวออกแล้วก็เริ่มเขียนงานเราได้ ถ้าสมมติอย่างเดิมที่เราคุยกันนะพอเราไม่ได้กั้นใช่ไหมเราก็ต้องหลบหลบมันก็จะไม่ถึงก็จะเกิดปัญหาแบบนี้ นะเสร็จปุ๊บ พอเราเดินไปแล้วเอ้า มันก็ไม่ถึงอยู่ดี เราใช้พู่กันเนี่ยดูดสีแล้วเดินก็ไปหามัน เนี่ยไม่ถึงเนี่ย เนี่ย นะ ให้มันเดินออกไป โอเคไหมคะ ก็ประมาณนี้ ครับส่วนวัตถุเดี๋ยวค่อยมาคุยกันว่ายังไง ครับผม